สวัสดีครับสำหรับหลายคนนะครับที่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยก็จะมีคำถามอันหนึ่งที่พบค่อนข้างบ่อย นั่นก็คือคำถามเกี่ยวข้องกับน้ำหนักนะครับ หลายคนมีน้ำหนักที่เยอะเกินไปก็อยากจะลดมันลงมา บางคนปรับวิถีการใช้ชีวิตแล้วน้ำหนักช่วงแรกเนี่ยมันลดลงมาดี แต่สักพักมันก็ตันไม่สามารถลดลงไปกว่านั้นได้อีก มันเพราะอะไรนะครับ หรือบางคนที่น้ำหนักตัวน้อยจนเกินไป บอกว่ากินยังไงมันก็ไม่เห็นอ้วนสักที มันต้องทำยังไงให้น้ำหนักของเราสามารถเพิ่มขึ้นมาได้อย่างมีสุขภาพดี เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ผมก็เคยเล่าไปแล้วว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับสมดุลของพลังงาน ถ้าเราต้องการที่จะลดน้ำหนัก พลังงานที่เราได้รับเข้าไป มันจะต้องน้อยกว่าที่เราใช้ออกมา ส่วนถ้าเราต้องการจะเพิ่มน้ำหนัก มันก็ต้องทำตรงกันข้ามนะครับ และพลังงานที่ว่านี่นะครับ มันก็เป็นพลังงานที่เราใช้ออกไปในแต่ละวัน หรือที่เราเรียกว่า total daily energy expenditure หรือค่า TDEE นั่นเอง หลายคนอาจจะรู้จักค่านี้แล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้จัก วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าค่า TDEE เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันคำนวณยังไง รวมทั้งเราจะเอามันไปใช้ในทางปฏิบัติ เพื่อให้น้ำหนักของเรามันเข้าเป้าหมายได้อย่างไรบ้างนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีการใช้พลังงานออกมาใน 4 รูปแบบนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะรวมเป็นพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันหรือที่เรียกว่า TDEE Total Daily Energy Expenditure นะครับ พลังงาน 4 รูปแบบที่เราใช้ออกไปทั้งหมดนะครับ 1 ก็คือ basal metabolic rate นะครับ เป็นพลังงานที่เราใช้เพื่อมีชีวิตอยู่ให้อวัยวะต่างๆของเรามันทำงานได้ ถ้าเราได้พลังงานน้อยไปกว่าค่านี้แล้วก็เราก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ แต่บางคนอาจจะเคยได้ยินสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าค่า resting metabolic rate ในทางปฏิบัตินะครับสองค่านี้เราจะถือว่ามันเป็นค่าเดียวกัน แต่จริงๆ มันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับ resting metabolic rate เนี่ยก็คือเป็นค่าการใช้พลังงานของร่างกายในสภาวะพัก ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆ นอนอยู่เฉยๆ เนี่ย มันก็จะมีการใช้พลังงานอยู่แล้วในการให้ท่าทางของเราอยู่แบบนั้น เช่นการหายใจนะครับ การนั่งอยู่กับที่เนี่ยมันก็จะมีการวางท่าทางที่เรามีการใช้พลังงาน พวกนั้นก็คือสิ่งที่เราไปคำนวณ resting metabolic rate นะครับ ซึ่งมันจะสูงกว่าค่า basal metabolic rate ประมาณสัก 5-10% นะครับ ในทางปฏิบัติเราจะถือว่ามันเป็นค่าเดียวกัน เพราะว่ามันคำนวณค่อนข้างที่จะยากลำบากถ้าเราต้องการจะตัดออกมาเฉพาะ basal metabolic rate จริงๆนะครับ พลังงานอันที่ 2 ที่ประกอบเป็น TDEE ก็คือพลังงานจากการย่อยอาหารนะครับ หรือที่เรียกว่า thermogenic effect of food นะครับ ถ้าเรากินอาหารเข้าไปเวลาย่อยเนี่ยมันจะมีการสร้างความร้อนออกมานะครับ นั่นก็คือการใช้พลังงานในรูปแบบหนึ่งนะ พลังงานส่วนที่ 3 ที่เรามีการใช้ก็คือ พลังงานจากการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ หรือที่เรียกว่า non exercise activity thermogenesis นะครับ เช่นเรากวาดบ้านล้างจานเดินไปเดินมานะครับ พิมพ์ดีด เล่นมือถือ พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นพลังงานในส่วนนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือพลังงานที่ใช้ออกไปจากการ exercise นะครับ หรือเรียกว่า exercise activity thermogenesis นะครับ พลังงานทั้ง 4 อย่างนี้ก็จะรวมเป็นค่า TDEE เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในแต่ละอย่างเลยว่ายังไงกันแน่นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของ basal metabolic rate หรืออีกค่าหนึ่งก็คือ resting metabolic rate ผมจะพูดทั้ง 2 ค่านี้เป็นค่าเดียวกันละกัน เพราะว่าในทางปฏิบัติมันคำนวณคล้ายกันนั่นแหละ มันใกล้เคียงกันมากนะครับ ค่านี้เนี่ยนะฮะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะเยอะ และถ้าเราต้องการที่จะทำให้น้ำหนักของเรามันลดหรือเพิ่มเนี่ย เราไปจัดการกับค่านี้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่าตัวนี้เนี่ยนะฮะ วิธีในการวัดเนี่ย ถ้าจะวัดจริงๆ มันจะยากมาก มันจะต้องใช้การวัดที่เราเรียกว่า direct calorimetry นะครับ direct calorimetry เนี่ย มันจะทำกันในงานวิจัยเท่านั้นครับ คือเราจะต้องเข้าไปอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แล้วเขาก็จะวัดเลยว่ามีอุณหภูมิที่สร้างออกมาจากร่างกายของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ และจะต้องมีการเตรียมตัวเยอะแยะไปหมด เช่นอดอาหารก่อนนะครับ เราจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่มีการใช้สารต่างๆ เช่นคาเฟอีนนะครับ สารกระตุ้น การสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ หรือยาต่างๆ ก็จะต้องงดมันให้หมดเลยนะครับ นอนก็ต้องนอนเพียงพอเพื่อที่จะเข้ามาวัดอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ต่อมาสิ่งที่ใกล้เคียงกับ direct calorimetry ก็คือ indirect calorimetry นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะมันจะต้องทำในโรงพยาบาลนะครับ หรือในห้องแลบวิจัยทางการกีฬาต่างๆ พวกนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการคำนวณพลังงานที่เราต้องการ โดยการวัดปริมาณออกซิเจนที่เราใช้ แล้วก็วัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราผลิตออกมา ร่วมกับการตรวจวัดค่าปริมาณโปรตีนที่เราสลายออกไปในแต่ละวันนะครับ ก็คือออกมาเป็นไนโตรเจนในปัสสาวะ แล้วเราก็จะเอามันมาเข้าสูตรสูตรหนึ่งที่เรียกว่า Weir's Formula นะครับ อันนี้เราใช้กันในโรงพยาบาลนะครับ ผมก็ใช้อันนี้ใน ICU แต่มันต้องมีเครื่องมือในการวัดต่างๆ ซึ่งเอาจริงๆ ในทางปฏิบัติมันก็ทำกันไม่ได้ละดังนั้นจึงเกิดการใช้สูตรต่างๆ ในการคำนวณ basal metabolic rate ขึ้นมานะครับ และไอ้สูตรพวกนี้นี่แหละที่เราสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ละสูตรเนี่ยมันก็จะมีความแม่นยำที่ไม่เหมือนกัน สูตรแรกซึ่งมีกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้เลย ซึ่งนักเรียนแพทย์ทุกคนจะรู้จักก็คือสูตรที่เรียกว่า Harris Benedict นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยปี 1919 แล้วมันก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรตัวนี้ในปี 1984 นะครับ สูตรนี้ มันก็คำนวณไม่ยากเลยใช้ความสูงน้ำหนักเนี่ยก็อายุเราใส่เข้าไปเท่านั้นมันก็คำนวณมาให้ แต่มันมักจะคำนวณออกมาได้ค่าที่สูงกว่าความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราเอาค่าที่มันสูงกว่าความเป็นจริงไปใช้มันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะเข้าข้างตัวเอง ถ้าเราต้องการลดน้ำหนักเราบอกว่าเฮ้ยเราค่าตัวนี้สมมุติมันคำนวณออกมาได้แบบ 2,500 เฮ้ยเรากินสัก 2,400 มันคงไม่เป็นไรมั้งน้ำหนักมันก็น่าจะลดเนาะ แต่จริงๆค่าตัวนี้มันสูงเกินไป ถ้าคำนวณมาจริงๆจริงๆค่าของคุณมันอาจจะแบบแค่ 2,200 ก็ได้นะครับ แล้วคุณไปกิน 2,400 น้ำหนักคุณมันก็ไม่ลด มันอาจจะเพิ่มด้วยซ้ำไปนะครับนั้นเดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่ค่อยใช้ Harris Benedict แล้ว แต่จะไปใช้อีกตัวหนึ่งแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะชื่อเป็น Mifflin St Jeor นะครับ Mifflin St Jeor เนี่ยจะค่อนข้างแม่นหน่อย แล้วก็ใช้ในวงการการกีฬา แล้วก็คนทั่วไปหรือคนที่ต้องการเล่นฟิตเนสเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ตัวนี้บ่อย มันค่อนข้างจะแม่นกว่านะครับ แล้วก็หาคำนวณได้ทั่วไปนะฮะ อีกตัวหนึ่งซึ่งมีความแม่นมากสำหรับคนที่รู้ lean body mass ก็คือต้องมีการวัดอะวัดไขมันอะจะเป็นการวัดด้วยไอตัวที่หนีบคาลิเปอร์ต่างๆ ก็คือเป็นการวัดไขมันตามส่วนต่างๆอะวัดตรงแขนตรงท้องตรงหลาย ๆ ที่แล้วเอามาคำนวณว่าเรามีปริมาณไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ หรือคนไหนจะไปตรวจค่านี้จากการทำสแกนนะครับ DEXA scan ก็ได้ หรือบางคนก็จะใช้เครื่องพวก InBody ซึ่ง InBody เนี่ยมันอาจจะไม่แม่นเท่า DEXA scan นะ DEXA scan เป็นสิ่งที่แม่นที่สุด เพราะว่ามันเป็นการทำเอ็กซเรย์ทั้งร่างกายอะแล้วมันก็วัดมาเลยว่าไขมันของเรามันมีแค่ไหนกันแน่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะแม่นที่สุดนะฮะสำหรับคนที่ต้องการตรวจ แล้วก็จะสามารถเอาไปเข้าสูตรอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเป็นสูตร Katch McArdle นะครับ ตัวสูตร Katch McArdle เนี่ยจะแม่นที่สุดนะครับ เพราะมันจะมีการเอา น้ำหนัก ของกล้ามเนื้อหรือ lean body mass เนี่ยมาคำนวณด้วย ข้อเสียของมันก็คือคุณต้องไปวัด lean body mass มาก่อนคุณต้องรู้นะครับ ถ้ารู้ให้แม่นชัวร์ก็คือต้องไปทำ DEXA scan นะครับ หรือบางคนก็จะเอา caliper มาวัดตามที่ต่างๆ หรือบางคนก็จะใช้เครื่อง InBody ซึ่งมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ใช้ได้บ้าง 3 สูตรนี้เนี่ยหาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปคำนวณกัน นี่พอคำนวณออกมาเสร็จปุ๊บ มันจะได้ค่า basal metabolic rate คร่าวๆออกมานะครับ คร่าวๆออกมา ซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่า basal metabolic rate เนี่ย มันมีอยู่ถึง 60-70% ของค่า total daily energy expenditure ซึ่งแปลว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้แล้วล่ะก็ มันจะสามารถที่จะช่วยอะไรเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ กินอาหารให้มันมีความน้อยหรือมากกว่าค่านี้ มันก็จะช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงให้น้ำหนักของเรามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่ต้องรู้นะครับ เวลาที่เราคำนวณค่านี้ออกมาได้แล้วเนี่ย โดยทั่วไปในเว็บไซต์ที่เราไปหาเวลาเราจะคำนวณค่า TDEE เนี่ยมันจะมีสูตรพวกนี้ให้เราคำนวณ แต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวคูณนะครับ ตัวคูณเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดขึ้นมาว่าเราใช้พลังงานในแต่ละวันไปในการทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดวันๆเราเอาแต่นอนเนี่ย พวกนี้ตัวคูณก็จะน้อย แต่ถ้าวันๆเราเป็นนักกีฬาเราซ้อมตลอดเราออกกำลังกายตลอด ค่าตัวนี้มันก็จะสูง สมมุติเราใช้สูตรคำนวณออกมาแล้ว เราได้ค่า basal metabolic rate มาค่าหนึ่งแล้ว แล้วเราวันๆอยู่เฉยๆ ตัวคูณได้แค่ 1.2 แต่ถ้าเราเป็นพวกนักกีฬาเลยเนี่ย ตัวคูณอาจจะอยู่ที่ 1.9 ซึ่งสูงมาก ส่วนคนที่ออกกำลังกายประมาณสักอาทิตย์ละ 3-5 วัน ตัวคูณก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 แถวๆนี้บวกลบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ตัวไหนเป็นตัวคูณ แต่ว่าเราจะต้องซื่อตรงซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเรา ออกกำลังกายเอ้ยมันออก 7 วันเลยนะ เราออกเยอะนะ เราต้องเป็นนักกีฬาแน่ๆเลย แล้วก็ใช้ตัวคูณสูงๆ ค่าที่มันได้ออกมา มันก็จะสูงจนเกินไป ถ้าเกิดคุณไปทำตามค่านั้นน้ำหนักคุณก็จะไม่ยอมลดนะฮะ ก็มีปัญหาได้ และต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่า ค่าตัวนี้เป็นเพียงแค่การประมาณการ มันไม่ใช่การวัดแบบ 100% ดังนั้นถ้าคุณเอามันไปใช้ คุณจะต้องมีความระมัดระวังอย่างหนึ่งว่า เวลาใช้แล้วมันอาจจะไม่ตรงกับตัวคูณแบบ 100% ก็ได้ ดังนั้นจะต้องมีการวัดน้ำหนักของตัวเองนะครับ ว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามเกณฑ์อย่างนั้นหรือเปล่า น้ำหนักเวลาที่มันจะลดเนี่ย มันจะต้องลด ไม่มากจนเกินไปนะครับ โดยทั่วไปเราลดประมาณสัก 1 กิโลต่อสัปดาห์เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ไม่ถือว่ามากเกินไปนะ แต่ถ้าผ่านไป 1 สัปดาห์แล้วมันยังไม่ลดเลยเนี่ย แสดงว่าเราอาจจะได้รับพลังงานที่มันมากเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าในหัวเราจะบอกว่าเนี่ยคำนวณมาแล้ว เราจะต้องกินให้ได้วันละประมาณ 2,000 แคลอรี่ น้ำหนักแล้วมันถึงจะลด นะครับ แต่ปรากฏว่าคุณกินแล้วมันไม่เห็นลดสักที มันก็แปลว่าคุณเนี่ยได้รับพลังงานเกินไปอยู่ดี ไอ้ค่าที่คุณคำนวณได้เนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมแล้ว ดังนั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือสิ่งที่คุณกินเข้าไปนะครับ ถ้าคำนวณแคลอรี่จากอาหารเป็นก็โอเค อาจจะต้องมีการลดปริมาณแคลอรี่ลงมาอีก แต่บางคนเนี่ยคำนวณไม่เป็น แล้วก็คิดว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองกินเนี่ยมันแคลอรี่ต่ำแล้ว ก็ปรากฏว่าไม่ใช่ การไปกินสลัดก็อาจจะต้องแยกน้ำไว้ เพราะนั่นก็คือพลังงานที่มันเยอะนะครับ บางคนกินสลัดไม่เห็นจะอิ่มเลย แต่ว่าทำไมมันก็ไม่เห็นน้ำหนักลดเลยเหมือนกัน เหตุผลก็อาจจะเพราะว่าน้ำสลัดที่คุณใส่มันเข้าไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องเข้าใจเกี่ยวข้องกับเรื่องการคำนวณ basal metabolic rate นะครับ และ basal metabolic rate เนี่ยมันยังเปลี่ยนแปลงได้อีกต่างหากนะครับ บางคนเนี่ย ลดน้ำหนักไปสักพักแล้วช่วงแรกลดดีเลย ผ่านมา เอ๊ะทำไมมันเริ่มตัน น้ำหนักมันไม่ลงไปกว่านี้แล้ว นั่นเพราะว่าร่างกายของคุณมันปรับตัวได้แล้วครับ เวลาที่มันปรับตัวได้มันก็จะปรับค่า basal metabolic rate เนี่ยแหละ ดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องคำนวณใหม่ เราต้องคำนวณใหม่ว่ามันเป็นเท่าไหร่กันแน่นะฮะ เวลาที่ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงเช่นเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้นจากการออกกำลังกาย ค่าตัวนี้มันก็จะสูงขึ้น นะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่ไปงดอาหารมากๆเนี่ย งดแหลกเลยทำ IF เพื่อที่ให้ตัวเองกินพลังงานได้น้อยมากๆเนี่ยร่างกายมันจะเครียดครับพอมันเครียดไปนานๆสักพักหนึ่งเนี่ย มันบอกว่าไม่ได้แล้วฉันต้องปรับตัว พอปรับตัวปุ๊บคราวนี้น้ำหนักคุณมันก็จะไม่ยอมลงเหมือนตอนแรกแล้ว วิธีแก้ก็คือทำยังไงให้ร่างกายมันไม่ปรับตัว เช่น ถ้าเกิดว่าคุณวัดน้ำหนักทุกสัปดาห์คุณปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตลดอาหารออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักมันลงมาดีเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าช่วงแรกมันก็ลงดีนะ โล2โลทุกอาทิตย์เลยแต่สักพักหนึ่งมันไม่ยอมลงมันนิ่งแล้ว ตอนนั้นนั่นแหละที่คุณจะต้องรู้ว่า คุณเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว วิธีแก้ไขก็คือจะต้องถอยกลับไปอย่าทำให้มันโหดเหมือนกับเดิมเช่นถ้าเกิดคุณทำ IF หรือว่า งดอาหาร ลดพลังงานแคลอรี่มากจนเกินไปคุณก็จะต้องเริ่มกลับมากินบ้าง นะไม่ใช่ว่ากลับมากินเท่าเดิมเป๊ะเลยนะอาจจะค่อยๆเพิ่มนะครับเช่นเพิ่มสัก100-200 แคลอรี่นะครับหรือบางคนอาจจะเพิ่มได้แต่ไม่เกิน500แคลอรี่เพิ่มขึ้นมาก่อน ให้ร่างกายมันเหมือนกับว่าเฮ้ยนี่เราได้อาหารมาแล้วนะก็กินเข้าไปเท่านี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะหลอกร่างกายเราได้ว่าเรายังมีอาหารอยู่คุณไม่ต้องเพิ่มการใช้พลังงานหรือลดพลังงานที่เราใช้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงให้มันเหมือนเดิมนี่แหละเราจะได้ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราสามารถทำได้นะครับบางคนอาจจะเรียกว่าวิธี reverse diet ก็คือถอยไปกินแบบเดิมแต่ค่อยๆถอยไม่ใช่ถอยรวดเดียวแบบเฮ้ยฉันกินมาตลอด 2,100 แคลอรี่ทุกวันเนี่ยวันนี้กิน 3,000 อันนั้นก็เยอะเกินไปไม่ได้นะครับค่อยๆถอยอาจจะเป็น 2,200 2,300 เพื่อที่จะดูที่ว่าร่างกายเราตอบสนองยังไงบ้างนะครับมันต้องค่อยๆทำนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้แล้วก็การออกกำลังกายถ้าตอนแรกมันหนักมากเลยก็อาจจะต้องถอยมันลงมาหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยร่างกายเรามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันจะต้องทำแบบเดิมเก็บพลังงานไว้อย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเราต้องลดความเข้มข้นของการ ทำให้ร่างกายของตัวเองมันเป็นแบบนั้นให้มันน้อยลงหน่อยนะครับมันถึงจะกลับมาเหมือนเดิม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราวัดน้ำหนักของเราทุกวันนะครับเราจะรู้เลย ส่วนบางคนเนี่ยก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือร่างกายของเรามันจะปรับตัวเปลี่ยนแปลง metabolic rate เนี่ย ได้เมื่อเราทำอะไรสักอย่างไปประมาณสัก2อาทิตย์ นะครับดังนั้นมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าทุกๆ2อาทิตย์เนี่ยช่วงแรก2อาทิตย์แรกนะเราดูแลตัวเองร่างกายเรางดอาหารลดแคลอรี่ออกกำลังกายอย่างโหดเลยผ่านไป2อาทิตย์คุณต้องหย่อนมันลงมาบ้างแล้ว ต้องหย่อนอ่ะถือว่าเป็นช่วงพักของร่างกายแล้วกันคุณออกกำลังกาย cardio ให้มันลดลง weight ให้มันเบาลงหน่อยนะฮะแล้วก็มีการทานอาหารเพิ่มเข้าไปนิดหนึ่ง ทำอย่างเงี้ยติดต่อกันอีก2อาทิตย์เพื่อหลอกร่างกาย หรือจะทำแค่อาทิตย์เดียวก็ได้นะครับหลอกร่างกายให้มันไม่เปลี่ยนแปลง ระบบเมตาบอลิซึมของร่างกาย หลังจากผ่านไปแล้ว2อาทิตย์คุณทำอย่างเงี้ยคุณก็กลับมาออกกำลังกายได้ใหม่ทำมันเป็นขั้นๆแบบนี้ มันก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงน้ำหนักได้อย่าง ยั่งยืนแล้วก็ถาวรนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามีข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณผอมจนเกินไปแล้วเนี่ยเช่นแบบเฮ้ยดูตัวเองแล้วมันผอมเกินไปมีคนมาทักแล้วเงี้ยต้องระวังและอย่ามากไปกว่านั้นไม่งั้นจะเกิดภาวะทุพโภชนาการเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นอันนี้ทุกคนก็คงจะทราบแล้วนะว่าเราจะคำนวณค่า BMR อย่างไรใช้ตัวคูณแบบไหน วัดผลอย่างไร รวมทั้งจะแก้อย่างไรเมื่อมันตันนะครับนี่คือ 60-70% ของค่า TDEE นะครับ Basal Metabolic Rate ค่าที่ 2 Thermogenic Effect of Food นะครับคือเวลาเรารับประทานอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีการใช้ พลังงานแล้วสร้างออกมาเป็นความร้อน อาหารของเราก็มี 3 อย่างครับที่หลักๆเป็น macronutrient โปรตีน ไขมันคาร์โบไฮเดรตนะครับ3อย่างนี้เนี่ยมันใช้พลังงานในการย่อยไม่เท่ากัน โปรตีนเนี่ยจะใช้พลังงานในการย่อยสูงที่สุด นะครับประมาณสัก 10%เลยแหละนะ ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะรองลงมาไขมันเนี่ยต่ำสุด ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้ร่างกายของคุณใช้พลังงานเยอะๆ เพื่อที่จะลดน้ำหนัก คุณก็ต้อง เปลี่ยนอาหารเป็นกลุ่มโปรตีนเยอะหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนจากสัตว์นะครับ แต่ถ้าถามผมนะควรจะเป็นโปรตีนที่มันหลากหลาย ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าโปรตีนอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะได้ไม่ค่อยครบ เช่น ผมเคยพูดเรื่องโปรตีนจากพืชจากสัตว์ไปแล้ว ถ้าเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ย เช่นพวกเรากินถั่วอะไรเงี้ยเข้าไปเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของการดูดซึมด้วย เรื่องของกากใยต่างๆ มันจะทำให้โปรตีนจากพืชถูกดูดซึมได้น้อยลง ดังนั้นเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายก็อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ รวมทั้งโปรตีนจากพืชเนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นมันจะน้อยกว่าสัตว์นะครับ ความหลากหลายมันจะน้อยกว่าสัตว์ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องพวกนี้ ถ้าเรากินทั้งเนื้อสัตว์หรือ ปนกับตัวโปรตีนจากพืชเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สมดุลมากที่สุดนะครับ บางคนกลัวเนื้อแดงเพราะว่ามันจะก่อเกิดการอักเสบในร่างกาย เช่นมันไปก่อให้เกิดการสร้างสารตัวหนึ่งชื่อว่า TMAO ซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ก็อยากจะกินโปรตีนจากพืช เพิ่มมากขึ้น หรือบางคนอาจจะขอเป็นเนื้อขาวได้ไหมพวกปลาได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้หลากหลายเป็นใช้ได้จะดีที่สุด ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าอาหารแบบที่เป็นอาหารสมดุลหลากหลาย เน้นพวกกากใยไฟเบอร์พวกผักเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ มีความหลากหลายโอเคที่สุด เราจะไม่แนะนำว่าให้คุณกินอาหารแบบสุดโต่ง เช่น กินแต่เนื้อ carnivore diet กินแต่ผักแบบอย่างเดียวเลยไม่เอาผลิตภัณฑ์อะไรจากสัตว์แบบวีแกนแบบ 100%นะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะบอกว่าวีแกนมีหลายแบบ บางแบบก็บอกกินไข่ได้ บางแบบก็กินอนุโลมนมหรือเอาอะไรอย่างนี้ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณคิด แต่ว่ามันก็ไม่สมดุลอยู่ดี หรือบางคนก็จะบอกว่าไม่อะฉันจะกิน ketogenic diet จะกินแต่แบบพวกไขมันเยอะๆเลยให้มันสร้าง สารคีโตนลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงไปนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ผลมากๆในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นระยะยาวมันจะมีปัญหากับร่างกายขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าจะทำเนี่ยก็ทำในช่วงแรกๆ แล้วก็ถ้าร่างกายเข้าสู่สมดุลเนี่ยเราต้องถอยกลับมาใช้อาหารแบบที่มันมีความหลากหลายมีความสมดุลเพิ่มมากขึ้นนะครับ การทำ IF นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นการจำกัดแคลอรี่ เพราะมันจำกัดเวลาที่เรารับประทานอาหารได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าเราทำ IF แต่เรากินพลังงานเหมือนเดิมเปี๊ยบเลย น้ำหนักของเราจะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะเท่าเดิมนี่แหละนะฮะ นั้นเราก็ต้องมีความระมัดระวังในตัวส่วนนี้ด้วยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงก็ได้ แต่ว่าต้องอย่าให้มันเกิดอันตรายขึ้นกับร่างกายของเรานะครับ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดพวกนั้นก็ไปฟังในคลิปเหล่านั้นละกัน เพราะเราไปหมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องของอาหารนะครับ กินโปรตีนเป็นหลัก เราจะใช้พลังงานได้เยอะนะฮะ แล้วเราก็จะน้ำหนักมันมีโอกาสลดลงมา อันที่ 3 กิจกรรมในแต่ละวันของเรานะครับ ก็คือ non exercise activity thermogenesis นะครับ การใช้พลังงานของร่างกายในแต่ละวัน เช่นการเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย พวกนี้ก็คือการใช้พลังงาน แล้วไอ้ค่าเนี้ยแต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน ถ้าใครที่ใช้พลังงานในแต่ละวันเป็นคนที่ active หน่อยฮะ เดินขึ้นบันไดแทนที่จะขึ้นลิฟต์นะครับ เดินเร็ว พวกนี้ก็จะมีการใช้พลังงานที่มากกว่าปกติได้นะครับ ดังนั้นคนไหนที่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็อย่างเงี้ยอยู่เฉยๆพิมพ์พิมพ์ทั้งวันเนี่ย มันก็จะไม่ได้ใช้พลังงานเท่าไหร่ แล้วแถมบางคนก็ปวดคอบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมอีกต่างหากนะครับ คนที่เดินไปเดินมาเดินขึ้นบันไดวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ชีวิตแบบ active หน่อยก็จะเป็นคนที่มีค่าตัวเนี้ยสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้เราใช้พลังงานในแต่ละวันได้มากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับส่วนสุดท้าย exercise นะครับ ใครที่เป็นสาย exercise เนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้พลังงานเยอะหน่อยนะครับ แล้วถามว่าต้อง exercise แบบไหนมันถึงจะดี อันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่ามันต้องทำให้ครบทุกแบบเนี่ยแหละ เพราะว่าทุกแบบเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับตัวเองมากนะครับ ถ้าเราน้ำหนักตัวเยอะ เช่นเราอ้วนมากๆแล้วเราอยากจะเริ่มออกกำลังกาย สิ่งที่ดีสำหรับเราในช่วงแรกก็อาจจะเป็นการเดินนะครับ หรือการปั่นจักรยานที่มันอยู่กับที่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บที่มันง่ายเกินไป เพราะถ้าอ้วนมากแล้วไปวิ่งเลยเนี่ย มันอาจจะมีการลงน้ำหนักที่ผิด แล้วมันก็อาจจะบาดเจ็บได้ ดังนั้นการเดินนะ เดินเร็ว เดินขึ้นเนินนะครับ การปั่นจักรยานที่มันมีน้ำหนักบ้าง เป็นจักรยานตั้งอยู่กับที่ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่น้ำหนักตัวเยอะหน่อย อาจจะยกเวทได้บ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้มันมีการเสริมสร้างกำลังของกล้ามเนื้อนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องทำนะฮะ cardio อันนี้สำคัญมากนะฮะ เป็นการทำให้ระบบหลอดเลือดและหัวใจของเรามันแข็งแรง ดังนั้นคนที่น้ำหนักตัวเยอะมากเนี่ย เราต้องสร้างความแข็งแรงของระบบหลอดเลือดของหัวใจของเราให้มันแข็งแรงก่อน หลังจากนั้นเราจะไปทำการออกกำลังกายแบบอื่นมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่2 weight training สร้างกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้คนที่ผอมเกินไปเวลาที่เราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาได้แล้วเนี่ยน้ำหนักของเรามันจะเพิ่มขึ้นมา คนที่ผอมแล้วบอกว่าตัวเองกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เราไม่ต้องการให้คุณอ้วนครับ เพราะว่าถ้าอ้วนอ่ะน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นอ่ะมันคือน้ำหนักไขมัน ซึ่งมันไม่ดีต่อร่างกาย เราต้องการให้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูก มันถึงจะเป็นน้ำหนักที่มีสุขภาพดีนะครับ ดังนั้นพวกนี้เราก็จะแนะนำว่าออกกำลังกายแบบ weight training ร่วมกับการรับประทานอาหารเพิ่มมากขึ้น แต่การออกแบบนี้มันก็ไม่ได้ครบวงจรนะครับ เราไม่ได้วันๆมีแต่ cardio เราก็ไม่ได้วันๆมีแต่ยกน้ำหนักใช่ไหมครับ เราต้องมีการยืดเหยียดเพื่อป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะครับทำพวกโยคะการยืดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ข้อต่อต่างๆ เพื่อให้เราไม่บาดเจ็บง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการออกกำลังกายที่บางคนเรียกว่าพวก functional หรือ agility เป็นความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เพราะคนเราคงจะไม่มานั่งทำ bench press ทุกวันหรือยกเวทหรือวิ่ง นั่นมันไม่ใช่การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ชีวิตประจำวันของเราอาจจะมีการเดินบนฟุตบาท ซึ่งเดี๋ยวมันเป็นทางที่ไม่เท่ากัน มีการขึ้นบันไดนะครับ มีการเอี้ยวตัวหยิบของอะไรเงี้ย ซึ่งการทำการออกกำลังกายที่เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่เรียกว่า functional training ซึ่งมันก็มีความจำเป็นเหมือนกันที่เราจะต้องทำแบบนั้นนะครับ เราจะได้มีสุขภาพของเราที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดนะครับ ดังนั้นนี่คือพลังงาน 4 อย่าง ซึ่งเราสามารถเอาค่า TDEE ที่เราคำนวณเนี่ยมาคิดได้ว่าเราจะทำยังไงกับการใช้พลังงานพวกนี้เพื่อที่จะให้น้ำหนักของเรามันเข้าเป้าหมายนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะพูดก็คือเรื่องของ basal metabolic rate เนี่ย ทุกคนเนี่ยมัน ต้องรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ เวลาที่ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของเรามันเปลี่ยนแปลงไปค่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะต้องคำนวณมันใหม่นะครับ ตรงนี้ขอเน้นย้ำอย่างหนึ่ง แล้วบางคนอาจจะบอกว่ามันมี บางคนเนี่ยโฆษณาว่าเฮ้ยกินไอ้นี่เข้าไปสิ เดี๋ยวมันจะเพิ่มการใช้พลังงาน เพิ่มทำให้ร่างกายของเรามันมีความร้อนเพิ่มมากขึ้น ก็คือทำพูดง่ายๆก็คือทำให้เราผอมลงได้นั่นแหละนะครับ ค่าตัวนี้ตัวที่ค่อนข้างปลอดภัยก็คือคาเฟอีน นะครับกาแฟเรานี่แหละ นะคือมันจะไปเร่ง basal metabolic rate ให้มันสูงขึ้นก็จะมีการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ปลอดภัยค่อนข้างได้ผล ส่วนอื่นๆมันก็ไม่ค่อยได้ดีเท่ากับตัวนี้ ดังนั้นถ้าถามนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปกินของพวกนั้นเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์นะฮะ และถ้าเกิดสมมติคุณทำเต็มที่แล้วนะครับคำนวณ basal metabolic rate ตามสูตรชัดเจน มีการเอาตัวคูณที่มันชัดเจนเข้าไปดูแลร่างกายของตัวเองแล้วนะครับ แต่มันยังไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะทำไมน้ำหนักของเรามันไม่ลดสักทีทั้งที่เรากินทุกอย่างเหมาะสมหมด อันนี้อาจจะต้องไปตรวจว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่า บางคนเป็นโรคไทรอยด์ต่ำน้ำหนักมันก็ไม่ยอมลดสักทีนะครับ บางคนมีโรคถุงน้ำในรังไข่หลายใบ PCOS การลดน้ำหนักมันก็จะยากกว่าปกตินะครับ พวกเนี้ยหรือบางคน มีปัญหาฮอร์โมนต่างๆผิดปกติ มันก็จะทำให้น้ำหนักของเรา มันไม่ยอมลดสักทีนะครับ พวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำเต็มที่แล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้น ควรจะต้องไปตรวจกับหมอด้วยว่าเฮ้ยเรามีโรคอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายที่มันต้องได้รับการแก้ไขไหมนะครับ ส่วนบางคนก็ผอมจนเกินไป แล้วทำยังไงออกกำลังกายก็แล้วเพิ่มน้ำหนักกล้ามเนื้อกินเยอะก็แล้วมันก็ไม่เพิ่มสักที พวกนี้ก็ต้องไปตรวจเหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ยเรามีปัญหา มีไทรอยด์เป็นปัญหาเป็นพิษอยู่หรือเปล่า หรือในคนสูงอายุกล้ามเนื้อมันจะสลายไปตามปกติอยู่แล้ว มันก็จะแก้ไขได้นะ อายุเนี่ยไม่ว่าจะเท่าไหร่คุณก็สามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ 70 80 ออกกำลังกายมวลกล้ามเนื้อก็ยังสามารถเพิ่มได้อยู่ ดังนั้นไม่ต้องหมดหวังนะครับ ยังสามารถทำได้และไม่มีอะไรที่สายจนเกินไปด้วย แต่คนสูงอายุบางคนที่กินข้าวได้น้อย เบื่ออาหารนะครับ แล้วก็บางคนน้ำหนักก็ลงไปเรื่อยๆเนี่ย อันเนี้ยอาจจะต้องตรวจดูว่ามีอะไรแทรกซ้อนไหม เช่นบางคนเนี่ยอายุเยอะแล้วซึมเศร้า เพื่อนเราก็เสียไปหมดแล้ว เราไปไหนก็ไม่ได้ ไปก็ลำบาก แล้วก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่ห้อง มันก็น้อยใจ ลูกหลานก็ไม่มาดูแลนะครับ พวกนี้ก็ต้องได้รับการแก้ไข ไม่งั้นเขาก็จะไม่กินข้าว น้ำหนักก็จะไม่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย พ่อแม่ฉันไม่กินข้าวเลย ทำไงอ่ะ มีวิตามินอะไรบำรุงไหม มียาอะไรไหมที่ทำให้เขาอยากอาหารขึ้นมา ถ้าเกิดเขาเป็นซึมเศร้าแล้วคุณไม่แก้ไขนะครับ ยังไงเขาก็ไม่กินอยู่ดี วิตามินกินไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี เอาอาหารเสริมต่างๆไปให้เขากินเขาก็ไม่กินอยู่ดี หรือกินแป๊บเดียวก็ไม่เอาแล้ว หรือบางคนถ้าน้ำหนักลดเยอะๆเนี่ยต้องไปตรวจ ถ้าอายุเยอะแน่ๆว่าเราต้องสงสัยพวกโรคมะเร็งต่างๆนะครับ ก็ต้องไปตรวจด้วยว่ามีอะไรที่เราจำเป็นต้องรีบแก้ไขหรือเปล่านะครับโอเค วันนี้ผมก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักกับค่า total daily energy expenditure เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันมีวิธีการคำนวณต่างๆ คุณก็ search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่า TDEE คำนวณยังไง ถ้าให้เลือกสูตรนะครับ ก็ทั่วไปให้เลือกสูตร Mifflin St Jeor มันจะแม่นสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจค่าปริมาณหรือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายมาแล้วนะครับ ก็ใช้สูตร Katch McArdle นะครับ อันนี้ก็จะแม่นสุดนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะใช้คำนวณสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ คุณจะต้องมีการวัดผลเสมอ วัดน้ำหนักมันทุกอาทิตย์เลย วัดทุกวันยิ่งดีนะครับ ดูว่าถ้าคุณปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตแล้วเนี่ย มันได้ผลอย่างที่มันควรจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ได้จริง คุณก็จะต้องมาดูแล้วว่า ข้อแรก คุณทำอะไรพลาดในชีวิตประจำวันหรือเปล่า มันถึงไม่ลด อาหารที่คุณกินมันอาจจะมีแคลอรี่สูง หรืออันที่2ก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้ค่าที่คำนวณของคุณอ่ะมันอาจจะเพี้ยนไปกว่าของที่มันเป็นจริงก็ได้นะครับวันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ